กับหลวงพ่อเจ้าค่ะ uh huh. คือโยมมีคําถามเจ้าค่ะว่า uh huh. เอ,อน้องชายของโยมเนี่ยเขามีความตั้งใจที่จะบวช uh huh. แต่ด้วยความที่เขาคิดว่าการบวชของเขาเนี่ยจะเป็นการทดแทนคุณบิดามารดาเนี่ย uh huh. ไม่ให้ตกสู่ uh huh. นรกได้อย่างนี้คิดถูกไหมคะถูกนิดนึงว่าพระเจ้าเคยตรัสว่า <c oughs> ถ้าผู้ที่บวชมาแล้วเนี่ยประพฤติปฏิบัติดีเนี่ยญาสาโลหิต แม้แต่เพียงระลึกถึงก็ยังได้อน,นิสงส์งนะมันจะคล้ายๆกับการที่เราระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเราเกิดเกิดปิติเกิดความสุขอารมณ์ตรงนั้นเป็นอารมณ์ของสุกติโลกสวรรค์เพียงแต่ไม่ได้ปิดกั้นอบายทุกุติวินิบาตก็อาจจะได้สุติโลกสวรรค์ในคราวนั้นแต่หลังจากจาก หมดอายุไขในเทวโลกแล้วเนี่ยก็ถ้ายังไม่ได้เป็นอริยะก็จะไปอบายทุกติวินิบัตินรกต่อคือจริงๆแล้วก็ต้องให้คุณทั้งคุณพ่อและคุณแม่จําคําของพระพุทธเจ้าให้ได้ใช่ไหมครับใช่ใช่จำให้ได้ดีที่สุดเลยให้เขาสวดเรื่อยๆให้เขาท่องเรื่อยๆแล้วถ้าหากว่าเราตั้งจะเราถ้าหากว่าเรามั่นใจว่าเราละสังโยชน์สามได้แล้วเนี่ยอ,อยากจะให้พระอาจารย์แนะนําว่าควรจะปฏิบัติยังไงต่อไปอะคะ่ะ ถ้าเราถ้าเรามั่นใจว่าเราละสังโยชน์สามได้แล้วเนี่ยเราก็อย่างน้อยอในในสังโยชน์สามเนี่ยมันจะมีหลายระดับละสังโยชน์สามจะมีความเข้มสามระดับคือเป็นพวกสักตตคตุประมังพวกนี้นี่ต่ําที่สุดก็คือไปเกิดเป็นเทเวจะมนุษยจะเทวดาบ้างลำมนุษย์บ้างอีกเจ็ดคราว พวกที่สองโกลังโกละคือต้องกลับมาสู่สกุล2องถึงสคราวคือตระกูลของมนุษย์พวกที่สามก็คือเอกพีชีกลับมาสู่พบมนุษย์คราวเดียวนะอย่างลักษณะนี้ก็ก็สามารถเป็นเอกพีชีก็ได้เนี่ยก้าลงสู่ขันปุ๊บแล้วตายนะ,ะหรือเป็นพวกได้ฟังก่อน เราละสังโยชน์ได้ก็ก็เป็นได้ทั้งสองสองรยยะนะ <c oughs> ก็เพิ่มก็คือเพิ่มเรื่องสุดตะนะเพิ่มสุดตะให้มากแล้วก็ทำความเข้าใจให้มากขึ้นก็จะเป็นเหตุให้เราได้ความเป็นโสดาบันที่ที่มีคุณสมบัติเข้มข้นขึ้นนะ ก็เป็นเหตุให้ให้ภพชาติลดลงได้สุดตาที่จะเพิ่มเช่นเรื่องของของความเข้าใจในเรื่องของกรรมเรื่องของปฏิจจสมุปบาทต้องพยายามสวดสาธยายปฏิจจสุบาทให้คล่องปากขึ้นใจและทำความเข้าใจเพราะการที่โยมจะทำความเข้าใจเนี่ยโยมต้องจำได้ก่อน ยมถึงจะจะไข้ควรคิดติดตึกได้เพราะมันต้องใช้ใจเป็นการไข้ควรพิจารณาพรูเจ้าบอกว่าการทรงจําเป็นธรรมมีอุปการะมากต่อการไข้ควรทำดังนั้นยมจะไข้ควรได้ต้องจําได้ก่อนการจะจําได้ต้องมาเสพครบนะก็คือฟังมากฟังบ่อยนะอ่านมากอ่านบ่อยอย่างนี้ นี่ก็คือสิ่งที่เราเราจะทำต่อไปได้นะ,ะแล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือกระทำให้มากจเจริญให้มากนะ,ะเดยรวมนั่งสมาธิเรื่อยๆนะเพราะกระทำแค่ชั่วลัดนิ้วมือก็ยังมีอันนี้ส่งแล้วนะ,ะถ้าเราทำได้มากกว่าน,นั้นมันก็จะมีอันนี้ส่งมากขึ้นเลยผู้ช่าบอกยิ่งมากยิ่งดี แล้วก็เอาเกณฑ์ของผู้เจ้าคือเช้ากลางวันเย็นเืินผู้เจ้าให้ระลึกเรื่อยๆระลึกเรื่อยๆเช้ากลางวันเย็นก็ไม่ได้จํากัดความนานถ้าเรามีเวลาน้อยเราก็เช้าห้านาทีกลางวันห้านาทีเย็นห้านาทีอย่างนี้แต่ทำสามวงรอบนะก็เชื่อว่า สัง่งยน์จะถูกละไปถูกละไปเรื่อยๆเนาะอ,อันดีอีกข้อหนึ่งค่ะคือน้องชายโยมมาปรึกษาว่าออบางทีเนี่ยความคิดเขาเกิดขึ้นแต่เป็นความคิดที่เป็นอกุศลและจิตเกี่กับความคิดเกี่ยวกับไม่ดีคือประมาณว่าเราไม่เคยเจตนาที่คิดจะทําร้ายพ่อของเราแต่บางทีความคิดนี่มันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็คิดต่อๆไปโยมก็แนะนาว่าให้ละนันที คือรีบละให้เร็วที่สุดมันดังกระพริบตายมแนะนาอย่างนี้ถูกไหมคะถูกถูกแต่เขาไม่เข้าใจว่าทําไมเขาถึงคิดอย่างนี้นะคะ่ะส่วนเป็นธรรมดาใช่ไหมคะ,อะบอกว่าคือความคิดมันไม่ใช่เราอ,อย่างนี้ถือว่าเป็นกรรมเกิดขึ้นแล้วหรือเปล่าคะกรรมเกิดขึ้นแล้วกรรมทางใจเกิดขึ้นแล้วมโนกรรมใช่ไหมเป็นมโนกรรมต้องทิ้งให้ไหวที่สุดอย่าปล่อยให้จิตผูกติดกับอารมณ์นั้นไป มันมันรู้ลมหายใจแทนอย่างเนี้ยขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวมันดับไปเองว่าความคิดอะไรไม่ไม่ใช่ของเรายืนถามผร้อาจารย์ค่ะอ่าการพิจารณาความว่างพิจารณายังไงคะพิจารณาความว่างเหรอความว่าง ถ้าความว่างจริงๆมันคำว่า <c oughs> ความว่างภาษาไทยมันมันไม่เป็นศัพท์เฉพาะคําว่าความว่างในบาลีจะใช้คําว่าสุญญาตา,นะคา,า,า,าความว่างการพิจารณาความว่างถ้าไปดูความหมายของคําว่าสุญญาตาเนี่ยมันได้ตั้งแต่ปฐมฌานขึ้นไป การพิณาปฐมฌานขึ้นไปคือสมาธิในทุกระดับเนี่ยก็คือเห็นความว่างเป็นของไม่เที่ยงเป็นของแตกสลายนะพระศาสดาบอกพระองค์ไม่เห็นโทษของอุเบกขาอุเบกขาก็เป็นอย่างหนึ่งของความว่างอย่างเนี้ยในแต่ละระดับ <c oughs> ระองบอกพระองค์ไม่เห็นโทษของอุเบกขาเลยนอกเสียจากว่ามันดับไปได้เท่านั้น สิ่งเหล่านี้เป็นของแตกสลายเป็นของดับไปไม่ใช่ของชีรังเป็นของที่มีการเกิดปรากฏตั้งอยู่แล้วก็หายไปความว่างที่เรียกว่าว่างในสมาธิจะมีสมาธิระดับที่เรียกว่าอากินจัญญา,ยาะในสมาธิระดับนี้ก็คืออะไรอะไรก็ไม่มีคือว่างหมด ตัวาอาคินจัญญายตนะก็เป็นของไม่เที่ยงเป็นของเกิดเป็นของแตกสลายอีกเหมือนกันเนี่ยนี่ก็คือหลักการพิณาสุญ,ญาตา <c oughs> ดังนั้นไม่ว่าเราจะได้ได้สมาธิระดับใดมาก็ตามเนี่ยก็ให้พิณาให้เห็นว่าเป็นของไม่เที่ยงเป็นของแตกสลายเป็นของไม่ยั่งยืนนะ ระศดาไม่เคยนำสมาธิมาเป็นเครื่องวัดความเป็นอริยะแต่สมาธิเป็นเหตุให้เห็นอริสัต4นะเห็นการเกิดการดับช่วยให้ช่วยให้ได้ความเป็นอริยะนะแต่ไม่ใช่เครื่องวัดอริยะเครื่องวัดอริยะคือการเห็นอริสัต4อริสัต4ีประเด็นก็คือเกิดกระดับ ที่ตัดไว้ในเรื่องของยานวัตถุ77กับ44ญ <c oughs> ยานวัตถุ77เนี่ย <c oughs> เห็นแค่สแง่แค่นั้น,เ,นเกิดกระดับการเห็นการเกิดการดับในปัจจุบันเนี่ยเรียกว่าเธอมีธรรมยานยานในธรรมและการน้อมเอาการเห็นการเกิดดับเนี่ยไปใช้ในอดีตกับอนาคตว่า ธรรมชาติทั้งหลายต่างๆในอดีตที่ผ่านมาแล้วก็ล้วมมีความเกิดขึ้นและมีความดับไปในอนาคตก็เช่นเดียวกันธรรมชาติทั้งหลายที่มีการเกิดขึ้นมาแล้วก็จะเดินไปสู่ความดับทั้งสิน้นการน้อมเอาความรู้ <c oughs> ในปัจจุบันนี้ไปใช้ในอดีตและในอนาคตพระองค์เรียกว่าอันวยยนัญญาณนะยานในการรู้ตามนะ ยานสองอันเนี้ยมีในผู้ใดนะคือธรรมยานกับอันวายยานเนี่ยนะผู้นั้นเนี่ยเป็นโสดาบันนะคือมียานในธรรมเห็นเกิดดับแล้วก็ยานในการรู้ตามน้อมเอาไปใช้ในอดีตอนาคตดังน,นั้นก็จะเข้าใจธรรมในอดีตปัจจุบันอนาคตเมื่อทำทั้งหลายเป็นของไม่เทีย่ยง เป็นของแตกสลายเป็นของไม่ยั่งยืนเป็นของไม่ใช่ตนเป็นศัก์แต่ว่าท่าตามธรรมชาติเห็นอย่างนี้เป็นโสดาบันการใช้ข้อธรรมสองข้ออันวทยานและทำเอ่อทำ ธรรมยานธรรมยานสองข้อนี้ก็คือใช้เ uh huh. อขันสองตัวคือสัญญากับสังขารที่ในการน้อมไปใช่ไหมจ๊ะคะใช uh huh. ่ธรรมยานในที่นี้สะกดก็คือทรรมธรรมะนะอ่าทอมรรมอนนรทมแล้วก็ยานยานคือยานนะคือความรู้นะอ่ามันจะมีธรรมยานอีกอันคือยานเหมือนยานพ่านนะ พระองค์จะเปรียบด้วยมักมีองค์แปดนะมักมีองค์แปเนี่ยเป็นธรรมยานคือยานพาหนะที่จะนำพาเราเข้าไปสู่ที่หมายคือนิพพานที่พระองค์ตัดไว้กับพระอาลณที่พระอนลนเขาไปเห็น,นชาชันโนิีพาเนี่ยนั่งรถม้าขาวนะ อะไรขาวหมดเลยทั้งท่านเลยแล้วคนทั้งหลายก็เรียกกันว่าพรหมยานพรหมยานหรือธรรมยานแล้วก็เลยนนก็เลยกลับมาถามผู้เจ้าว่าในธรรมวินัยของเรานะอ่านปัญญติสิ่งเหล่านี้ได้ไหมผู้เจ้าก็บอกได้พระองค์ก็บอกมัดมีองค์แปดนั่นแหละคือธรรมยานหรือพรหมยานนะยานในธรรมที่แท้จริงนะ แล้วธรรมยานมักแปดของอาหารหันตสัมมาสัมพุทธานี้แต่เราก็ยังต้องใช้ขันห้าหรือกายนี้เป็นเครื่องนำไปด้วยใช่ไหมเจ้าค่ะแน่นอนก็ตัวมักแปดมันก็คือข้อปฏิบัติกายวาจาใจไงใช่ไหมใช่ข้อปฏิบัติกายวาจาใจนี่แหละก็คือยานเครื่องนำไปทำกายสะอาดอย่างนี้ทำวาจาสะอาดอย่างนี้ ทำใจสะอาดอย่างนี้อันนี้คือญาณญานผ่านนะคือถ้าหากว่าไม่ได้อัตภาพความเป็นมนุษย์หรือว่าอัตภาพความเป็นเทวดานั้นก็จะไม่สามารถถึงที่สุดแห่งทุกได้ใ,ไในภพนั้นในชาตินั้นนะไม่ได้ในภพนั้นชาตินั้นคือภพที่จะเข้าใจธรรมะของศาสดา,า,าเนี่ยมีแต่มนุษย์กับเทวดา พบอื่นเนี่ยเข้าใจธรรมะนี้ไม่ได้นะแต่สัตว์ไม่ได้ได้พบต่ําอย่างเดียวเนี่เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนเป็นพบมนุษย์เทวดาแต่โอกาสที่จะได้มาพบพุทธวจนะก็ไม่ใช่ง่ายเช่นเดียวก็ไม่ใช่ง่ายอะ่ะเกิดมาเกิดอีกทีเป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดาแต่าศาสนาหมดไปแล้วคําสอนหมดไปจากโลกนะก็อดอีกอะ่ะอืม นค่นนั่นพระองค์บอกว่าจังหวะในการที่สัตว์จะอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ได้ยินได้ฟังธรรมตาคตเนยโอ้โหเป็นช่วงจังหวะที่น้อยมากยากมากเพราะต่างคนต่างวนเกิดไงผู้เจ้าองค์ต่อไปที่จะมาเกิดก็วนเกิดไปเรื่อยวนเกิดดับไปจังหวะที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์คัวและตัสรูกับจังหวะที่เราซึ่งเป็นสัตว์ทั้งหลายวนอยู่ในสังสารสวัฏ แล้วมาพอดีกันนะมันไม่ใช่เกิดขึ้นได้ง่ายนะอ่ามันยากอ่ะ้น่มีโอกาสแล้วต้องต้องทำตนให้เป็นผู้ได้สดับ่อนอันดับแรกเลยอืมมันจะต่อยอดได้อ่ะถ้าโยมได้เคยสดับในคำตถาคตไปแล้วนี่โยมจะมีโอกาสจังหวะไปเป็นเทวดาก็สบายแล้ะ พระเทวดาวมีอายุยืนแล้วก็มีการคุยธรรมะกันเป็นระยะเรื่อยๆผู้เจ้า,าถึงบอกอีกโอกาสหนึ่งคือตอนไปเกิดเป็นเทวดาวเนี่ยจะได้ยินพวกเทพบริาษารรัทแสดงธรรมด้วยกันเองแล้วพอเราได้ฟังธรรมอีกเีงก็จะบรรลุธรรมก็เลยธรรมะของตถาคตเนี่ยบทใดก็ได้ขอให้ทรงจำให้ได้คล่องปากขึ้นใจและแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ คุณสมบัติตรงเนี้ที่จะมีโอกาสได้ไปฟังทำซ้ำอีกในพบของเทวดาและจะบ,บรรลุธรรมนะนั้นเราก็เลยมีมีหลักสูตรอีกอันขึ้นมาว่ากำลังคิดกันนะ่ะวันนั้นมีโยมก็เสนอก็บอกเออก็ดีเหมือนกันก็เลยกำลังสร้างหลักสูตรแล้กวก็หลักสูตรพอตัวเพื่อผู้อื่นนะ คือต้องจำพระสูตรได้ได้แล้วก็ให้คล่องปากขึ้นใจนะแล้วก็พูดมาได้ด้วยวาจาสามารถโต้ตอบคำถามได้ mm hmm. ก็ถามมาอย่างนี้จะหยิบพระสูตรรายไปตอบอนั้นสมมติว่าหลักสูตรนี้สมมติว่าถ้าสี่วันใน4วันนี้ทำอะไรบ้างกลางๆจะแบ่งเป็น3ามคาบ คาบแรกตอนเช้าเนี่ยนั่งท่องพระสูตรอย่างเดียวท่องไปครึ่งวันครึ่งวันบ่ายทําสมาธิอย่างเดียวหยุดท่องหยุดคิดไม่ต้องทำอะไรเพราะถ้าโยมมีสุดตรแต่โยมสมาธิไม่ดียมหยิบมาใช้ไม่ทนันปัญหนาเกิงนี้และจัดลําดับในการใช้ไม่ได้เพราะจิตมันไม่ตั้งมั่นนะช่วงกลางคืนก็ซักซ้อม การตอบปัญหาสามสี่ชั่วโมงช่วงเย็นเนี่ยตั้งปัญหามาปัญหาก็เอาจาก FAQ นั่นแหละพอรวมแล้วว่าคนในโลกเนี่ยมันถามแค่นี้นะเอาเราอาจจะเอามาสัก30มสิคำถามแรกใน30มสิคำถามแรกเนี่ยใช้พะสูตรขี่พะสูตรในการเช่นถ้าใช้50าสิบพตสคนในคอร์สต้องนั่งท่อง50าสิบพตสนี้ได้นะ แค่ไหนแค่นั้นนะแล้วก็พอตกเย็นก็ให้เป็นตุกตามาเอา้ายิงคำถามนี้เข้าไปพูดเลยตอบเลยซักซ้อมเลยคือลงมือจริงๆเหมือนทำเวิร์กช็อปอย่างเนี้ยนะคนหนึ่งถามคนหนึ่งตอบสิคนหนึ่งถามก็ถามนี้จะตอบอยังไงเพื่อใช้สิ่งที่ตนเองฝึกมาเนี่ยนะอ่า เอามาใช้งานล่ะพูดออกมาให้ได้จัดลำดับให้เป็นนะอ่าแล้วคนในกลุ่มก็ฟังซิว่าเขาอธิบายมารู้เรื่องไว้เนี่ยนะอ่าแล้วพยายามอย่าใช้ความเห็นตัวเองคือใช้พัสู่เท่านั้นเรียงร้อยสูตรให้ได้ว่าจากพสัสตรไหนขึ้นก่อนขึ้นหลังเอามาตอบคนคนนี้ในคําถามคําถามหนึ่งการเรียงร้อยข้อสูตรแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน แต่สามารถใช้ตอบได้ถ้าบางคนจัดลำดับไม่ดีมันจะอาจจะเข้าใจไม่ราบรื่นนิดหนึ่งแต่ถ้าใครจัดลำดับได้ดีคนฟังก็จะเข้าใจลื่นงได้ง่ายขึ้นครนี้ต้องเฉพาะผู้เก่าจะไม่มีมานั่งตอบคำถามแล้วว่าพุทธศาสนาคืออะไรจำเป็นไหมดียังไงนะไม่ต้องเข้าใจแล้วอยู่ที่ว่าทำให้คล่อง เพื่อไปเป็นกําลังของผู้เจ้าเหมือนผู้เจ้าก็จะซักซ้อมหมู่พิขุเนี่ยว่าอ่ะถ้าปริพาชคถามเธอมาอย่างนี้เธอจะตอบยงไงถ้าพิขุตอบไม่ได้บอกผู้เจ้าก็จะบอกให้ตอบอย่างนี้นะแล้วจะมีคําถามที่ลักษณะว่าเนี่ยถ้าเธอถามคําถามเนี้ปริพาชคจะจนไว่เหตุผลจะตอบไม่ได้จะอ้างน,างนั่งนิ่งแล้วอ้าอึงแหละนะ คำถามลักษณะนี้เราจะดึงออกมาจากพระสูตรมาให้มาให้เขาได้เรียนรู้ว่า <c oughs> จะมีคำถามในลักษณะไหนที่ที่สาวกภาสิทธิ์จะตอบไม่ได้นะจะไม่สามารถใช้ความเห็นตัวเองตอบได้นอกจากรู้พระสูตรเท่านั้นนะหรือปริพาชกค,คนใดก็ตามในโลกเนี่ยจะไม่สามารถตอบได้อย่างเงี้ยอ่า ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะแล้วถ้าใครยังทําได้ไม่ดีก็คือเข้าคอสต่อไปก็เข้าไปเรื่อยๆเข้าไปเรื่อยๆจนกระทั่งเริ่มคล่องเะก็เหมือนกับใช้วเวลาว่างของตัวเองให้มาเกิดประโยชน์โยมขอโอกาสเป็นผู้หนึ่งในเข้าคอสด้วยเจ้าค่ะ ของที่เบตโยมาอาจจะเคยเห็นของที่เบตเขาก็มีลักษณะอย่างนี้เหมือนกันแต่ของที่เบตเขาไม่เหมือนเราก็คือเขาใช้สาวกพาสิทธิ์หรือคาที่เขาแต่งเองเขาจะใช้การตายเองนะถ้ามีคนนึงมาถามอีกคนหนึ่งก็ตอบแต่ตอบใช้ความเห็นหรือตอบจากความเห็นของอาจารย์รุ่นหลังอย่างเงี้ยเขายังไม่ได้ใช้พุทธศจนะอันนี้เราจะฝึกให้เขาใช้ ตอบโดยคำตถ,ถาคตนิพะสูตรให้ได้แล้วก็จัดเรียงลำดับให้ดี